พี่เชนค่ะเห็นเหมือนพาแพรพี่แพรไปขอไหว้คุณแม่ ไป
ไป ไปไหว้คุณแม่อ๋อคือจริงๆแล้ว คนทักเข้ามาเยอะมากครับแต่จริงๆแล้วมันคือพิธีการเขาเรียกว่าอะไรขอขมาบิดามารดาซึ่งตั้งแต่ผมรู้จักแพรมาแล้วแพรเขาก็ถามเราว่าเราเคยทำไหมเราก็บอกเฮ้ยเราไม่เราเอาจริงๆผมไม่เคยรู้ว่าก็เคยรู้ว่าล้างเท้าพ่อแม่แล้วเอาน้ำมาอาบนะอะไรอย่างนี้แต่ว่าพิธีการที่เราไปขอขอขมาบิดามารดาในวันที่ทำบุญบ้านเนี่ยผมไม่เคยทำ แพรเขาเลยบอกว่าเราควรทำทุกปีนะเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีพอเราทำเนี่ยเราก็สบายใจด้วยแล้วก็มีเวลาอยู่กับครอบครัวในวันนั้นเนี่ยเต็มเต็มวันด้วยก็ก็เลยทำครับ
แต่หลายคนจะคิดว่าจะมีข่าวดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของผมมีข่าวดีอยู่แล้วครับข่าวดีข่าวดีคือทุกวันนี้เราอยู่กันอย่างแบบมีความสุขมากส่วนการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอยู่ในอีกแบบนึงเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวขอบอกอีกทีเพราะตอนนี้เรากำลังโฟกัสกับอะไรที่ที่ที่มันใหญ่มากพอสมควรสำหรับเราสองคนนะครับ
แต่คือมีคุยมีอะไรกันบ้างไหมครับคือคน แต่งกันเมื่อไหร่อะไรยังไง
เออจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องเรื่องรองไปแล้วแต่ว่าเออโดยส่วนตัวผมเองเป็นผู้ชายเนอะผมก็อยากจะ มีวันนั้นให้แพรเขา ให้มันเป็นอะไรที่อาจจะเป็นเรียบง่ายเพราะตอนนี้ถามถามผมตรงๆก็คือผมครอบครัวผมครอบครัวแพรและตัวแพรตัวผมเนี่ยคือคือเรามีความสุขกันอยู่แล้วแล้วยิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราผ่านเอ่อโควิดกันมาเนอะมันก็มีอะไรหลายอย่างที่มันต้องปรับตัวเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหมือนเราเริ่มนับนับหนึ่งใหม่ดีกว่าในในหลายๆอย่างนะ
อย่างด้านคุณแม่เขามีถามถามเรามั้งนะครับถามถามว่า
ไม่เคยเลยครับ ทั้งทั้งฝั่งผมทั้งฝั่งแพรไม่ไม่เคยถามเพราะว่าผมเชื่อว่านะพ่อแม่ทุกคนถ้าเห็นลูกเขามีความสุข แล้วก็มีดูแลกันอย่างดีเนี่ยเรื่องเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เขาเขาไม่ได้ค่อยถามเท่าไหร่
แต่จะมี plan ภายในปีสองปีนี้ไหมคะพี่เชน
อยากให้ภายในสองปีครับขอใช้คำนี้ก่อนละกันอยากให้ภายในสองปี
แล้วแล้วเรื่องใหญ่ที่ว่ากำลังโฟกัสอยู่
เรื่องหลักเรื่องหลักที่เรากำลังโฟกัสตอน
คือ
มันคืออะไรคะ
นี้
ปกติปกติถ้าถ้าทุกคนส่วนใหญ่รู้เนี่ยก็คือผมกับแพรทำร้านเกี่ยวกับสเต็กเกี่ยวกับเนื้อเกี่ยวกับอ่าอยู่แล้วแต่ก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยโควิดทำให้แฟรนไชส์หลายเจ้าปิดตัวลงซึ่งซึ่งเราก็สงสารเขาแต่ว่าเราเราก็พยายามจะก้าวต่อไปว่าเราจะทำยังไงให้ให้แฟรนไชส์เหล่านั้นอยู่รอดด้วยแล้วเราก็พัฒนาไปในทางอื่นด้วยด้วยความที่ผมกับแพรรักเชียงใหม่มากแล้วจริงๆบั้นปลายชีวิตทั้งคู่ก็อยากย้ายไปอยู่เชียงใหม่อย่างถาวร ก็ทำให้ไปซื้อทาวน์โฮมไว้ที่หนึ่งแล้วก็อยากจะทำเป็นโฮสเทลให้ให้ครอบครัวเราได้ไปพักให้เราได้ไปพักเวลาเราไปอยู่อาศัยอะไรเงี้ยครับ
นอกจากทำเป็นโฮสเทลแล้วทำเป็นเรือนหอด้วยเลยไหมคะ
เรือนหอขออยู่กรุงเทพครับ
อ๋อ
แสดงว่าแบบวางไว้แล้ว
มี plan ไว้แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้จะตอบไง
สร้างไว้แล้วสร้างไว้แล้ว
ก็ก็จริง ๆก็
มีแล้ว
ยังยังไม่ได้สร้างยังไม่ได้สร้างแล้วกันยังไม่ได้สร้างขอ
ไว้
แต่แค่คิดไว้ก่อน
ขอไปสร้างที่เชียงใหม่ก่อนฮะใช่ครับ
อื ม
คือตอนนี้ก็ต้องการความมั่นคงของทั้งคู่ก่อน
ใช่จริง ๆ แล้วคืออย่างที่บอกผมว่าทุกคนเจอเจออะไรอ่ะเจอเรื่องที่มันลำบากลำบากในโควิดมาเยอะมากอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหมือนเรามาเริ่มนับหนึ่งใหม่ทำให้ทุกอย่างมันมั่นคงมากกว่าเดิมครับ
อือฮึ อือฮึ แต่ความรักเราก็ยังคงที่เหมือนเดิม
ความรักความความรักมั่นคงมากครับ
<laughs>